ให้เสียงเพลงนี้แทนความคิดถึง
โอ้โห พี่แก้ว คุ้มนี้เนี่ยมันยิ่งกว่าที่ผมนึกภาพไว้อีกนะพี่ ตอนแรกที่พี่บอกว่าพี่ได้รับมรดกเป็นพันล้านนะผมนึกว่าพี่พูดเล่น ที่มันเกินกว่าพันล้านอีกพี่
ฉันยังไม่รู้เลย ว่าทรัพย์สมบัติของเชื้อวงเวียงแก้วมีเท่าไหร่กันแน่
โชคชะตาเนี่ยเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์จริงๆเลยเนาะ
แต่ก่อน ฉันเป็นยาจก
แต่ตอนนี้พี่เป็นเจ้าชายแล้ว โชคชะตาฟ้าลิขิตจริงๆพี่
ไม่ใช่ฟ้าลิขิต แต่เป็นอย่างอื่น
อย่างอื่น
บางที ฉันก็อยากจะกลับไปเป็นไอ้แก้วคนเดิมมากกว่า
โอ้สวยจริงๆ ถ่ายรูปไปฝากเต็นท์ดีกว่า
พี่ดาว งามไหมคะ
งามจ้า เออ แล้วจะบ้าเหอะแต่งตัวแต่หัววันทำไมเนี่ยฮะ
แพทก็จะรีบไปให้เกียรติเจ้าภาพเขาเร็วๆไงคะ
เออ พี่ไม่มีชุดเหนือๆแบบนี้ติดมาเลยอะ
งั้นยืมของแพทไหมคะ แพทมีชุดแบบนี้อีกตั้ง3ชุดแน่
ไม่เอาหรอก ชุดแบบเธอเนี่ยประหยัดผ้าเกินเหตุ
ชุดแบบไม่ประหยัดผ้าก็มีนะคะ ยืมไหม พี่ดาวนี่ดีนะคะ เป็นนางร้ายที่ไม่ค่อยชอบเปิดชอบโชว์เลยอะ
เพราะว่าไม่ค่อยมีจะให้โชว์ต่างหาก
อุ๊ย
เออแล้วเธอไม่เคยอ่านหนังสือกอสซิปเหรอ ที่เขาเขียนกันว่านางร้ายนางอิจฉาสมัยเนี้ยไม่ค่อยแต่งตัวโป๊เล่า
ทำไมอะคะ
ก็เพราะว่านางเอกสมัยเนี้ยแต่งตัวโป๊แทนยังไงล่ะ
อ๋อ <laughs> จริงด้วยค่ะ ดูอย่างคุณลินซี่สิคะ ดูแอ๊บแบ๊วหวานๆแล้วก็แสนดีแสนดี แต่นมเนี่ยยื่นทุกชุดเลยนะ
อย่าพูดไป เดี๋ยวใครผ่านมาได้ยินเนี่ย รู้ไปถึงหูคุณลินซี่เลยแย่เลย
อุ๊ย
นี่หล่อน ฉันว่าคุณแก้วเนี่ยก็น่าสนใจนี่ยะ
ก็คงไม่ได้ชอบไม้ป่าเดียวกันละมั้ง
อุตา ป้า
อะไร
ฉันไม่ได้หมายถึงฉันฉันหมายถึงหล่อน
หน้าตาก็ดีอะ แต่ก็ดูแบบ ดูแปลกๆปะ ดูซีดๆดูเย็นชาก็ไม่รู้อะเจมไม่รู้สึกหรอ
นี่แค่มีเงินเป็นพันล้านนะข้ออื่นน่ะ ไม่ต้องสิงเลย นี่ ฉันรู้นะว่าหล่อนน่ะเททั้งคิวทิ้งทั้งเงินทิ้งทั้งทองเพื่อหวังที่จะฟันคุณตรี แต่หล่อน อย่าลืมโอกาสดีๆเหล่านี้ซะละ
ก็ใครว่าลืมอะค่ะ เดี๋ยวคืนนี้เนี่ย ก็น่าจะมีจังหวะดีๆ เอาไว้สานสัมพันธ์
โอ้ อร่อยเลิศฉันชอบหล่อนตรงนี้
แน่นอน
<laughs>
ขอตัวก่อนนะคะ
มันเป็นขืด เป็นกาลกินี เจ้ารู้หรือไม่
นั่นก็คือนี่ก็กาลกินี ข้อห้ามมากมายนัก
ดาราราย นี่เจ้าจะยั่วให้เจ้าพ่ออกแตกหรือไง
ทำไมเจ้าไม่เอาอย่างยอดล่าพี่สาวเจ้าบ้างดูสิวันๆมีแต่เรื่องเจริญหูเจริญตา ยอดล่า พ่อจะให้เจ้าอบรมบ่มนิสัยดาราลาย
คุณ นี่คุณ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เปล่า
นี่คุณแต่งตัวแบบนี้ดูแปลกตาดีเหมือนกันเนาะ
ไม่ต้องมาชมฉัน
ใครชมคุณ ผมพูดว่าแปลกต่างหาก
ตรี
อ้าวพี่แก้ว มาพอดีเลย ถามอะไรหน่อยสิพี่ นี่พี่ต้องจัดเต็มขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ถ้าไม่ใช่พ่อแก ก็คงไม่ต้องทำถึงขนาดนี้หรอก
ถ้าอย่างนั้นก็ขอบใจ เอ้ยไม่ใช่สิ ขอบคุณเจ้านะครับที่กรุณา
ใช่ เพราะความกรุณาของเจ้า เจ้าของคุ้มเวียงแก้วนี้
ดูพี่เทพของข้าสิ ช่างเหมือนวันวานหวนคืนกลับมาอีกครั้ง พวกเจ้า ดูหนังนั่นสิ
ดูเหมือนนาง เจ้า
ใช่เจ้าดู อีเผื่อเลยเจ้า เองนั่นแหละ
มันต้องเล่นเป็นข้า หน่าชังนัก
โตกอะค่ะ อุ๊ย ดูสิ มันเล่นหูเล่นตากับเจ้าแก้วเจ้า
ช่างปะไร อย่ามาเข้าใกล้พี่เทพของข้าก็แล้วกัน
เออเจ้าค่ะ ลินซี่มีเรื่องสงสัยนิดนึงอะค่ะว่าทำไมเครื่องดนตรีพวกนั้นนะคะเขาถึงได้เรียกว่า สล้อซอซึงนะคะ
สล้อเป็นเครื่องสีเหมือนซอ ที่จริงแล้วก็คือคำคำเดียวกัน
อืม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  เออแล้วซึงล่ะคะเจ้า
ซึ่งก็เป็นเครื่องดนตรีประเภทสาย
อ่า
เหมือนที่ผู้หญิงคนนั้นกำลังจะเล่นนะ
อ๋อ อืม
นี่มัน
เพลงดวงใจ
พี่เทพ ข้ารู้ ว่าพี่ต้องจำเพลงของเราได้
ผมเป็นคนแต่งเพลงนี้ให้กับเจ้ายอดล่า
คุณหมายถึงหลวงเทพใช่ไหม
ครับ หลวงเทพเป็นคนแต่งเพลงนี้
ยามนี้ใครกันหนอชื่อว่างามเปล่งปลั่งล้ำค่า ดังดวงดาว ใสสดสวงเป็น